ล่าสุดนะครับ วันที่ 16 มกราคมนะครับ อีกแปลงนะครับ สภาพตอนนี้ ต้นลิ้นจี่ขนาดนี้อย่าเพิ่งให้น้ำนะครับอย่าเพิ่ง ถ้าให้มันจะร่วงหมดนะครับ ดอก จะไม่ติดผลเลย ปีนี้หนาวออกดอกให้ ทุกต้นเลยนะครับ แต่มั่นใจว่ามีที่จำหน่ายแน่นอนนะครับ เพราะช่วงนั้นเงาะทุเรียนยังไม่ออก มังคุดยังไม่ออกนะครับ ในแผงผลไม้ก็มีแค่มะม่วงมะไฟนะครับ เพราะว่าผมไปตลาดไทยผลผลิตออกนะครับ ลิ้นจี่ผลผลิตออกไปตลาดไทย ถือว่าตลาดไทยนี่คือตลาดผลไม้ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ ผมไปในตลาดโล่ง แผงผลไม้นี่ไม่มีอะไรเข้ามาเลยนะครับ ช่วงลิ้นจี่ตัวนี้ออก แล้วผมไปขายที่ตลาดไทย พ่อค้าแม่ค้าที่ตลาดไทยตอนที่ผมไปใหม่ๆเขาตกใจ <laughs> ไม่ใช่หรอกเขาเห็นอะไรที่แปลกๆใช่ไหมครับ ลิ้นจี่เอ้ามีด้วยเหรอ ลิ้นจี่อย่างนี้มีด้วยเหรอ ครับมีพ่อค้าที่ประจำอยู่ตลาดไทยผมจำได้นะครับ หลายท่านนะครับ เพราะ ไปขายตลาดไทยช่วง ออกผลผลิตใหม่ๆนะครับ เขาก็ขายง่ายรับซื้อไปเขาก็ได้ราคามันจะมีคนกลาง พ่อค้าแม่ค้าคนกลางรับซื้ออยู่ แต่ต้องวางแผนให้ดีนะครับ ไปตลาดไทย เขาจะรู้ว่าแปลกหน้าแปลกตามาอย่างเงี้ย เดี๋ยวเป็นหมูเขาแน่ <laughs> เข้าใจไหมเขาหักคอเอานะครับ เขาจะวางแผนว่าไปดึกๆเนี่ยเขาแกล้งมาถามเราราคาเท่านั้นเท่านี้นะ แต่สุดท้ายสายแล้วเนี่ยเขากันพ่อค้ามาหาเราด้วยแต่หากเวลาคน นั่นมาเขาจะเดินมา คุยกับเราประกบเราเลย แผนการแม่ค้า ต้องทันเขานะครับ แต่ไม่ยากคือของเราถ้าได้เจ้าที่ ตลาดไทยเนี่ยคือคนพ่อค้าแม่ค้ามันเยอะนะครับ ที่ไปจุดนั้นนะครับ ทั้งพ่อค้าคนกลางมั่งหรือว่า รายใหญ่มั่งหรือพ่อค้าแบบห้างใหญ่ๆ เขาจะไปดูที่นั่น หรือ ต่างประเทศก็มีตัวแทนอยู่ที่นั่นหมดเลยนะครับ แนะนำให้ปลูกนะครับ สายพันธุ์นี้นะครับ ที่ผมพูดเรื่องการตลาดเพราะผมขายมากับมือนะครับ ขายมานาน โทรมาปรึกษานะครับ ผมไทย 0856807870 ความรู้ ธรรมชาติต้นไม้ สายพันธุ์นี้ต้องการยังไง เคล็ดลับภูมิปัญญาชาวบ้านอยากให้ออกดอกต้องทำยังไงนะครับ มีภูมิปัญญาชาวบ้าน หลายอย่างที่สังเกตแล้วมันปฏิทำแล้วได้ผลนะครับ 0856807870 โทรมาปรึกษาก่อนแล้วค่อยตัดสินใจนะครับ